สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามา modify เจ้าไม้ขีดธรรมดาธรรมดานี่นะครับให้เป็นไม้ขีดที่มีประสิทธิภาพดีมากขึ้นนะครับไว้ใช้สำหรับก่อไฟในแคมป์ครับผมวันนี้เป็นวิธีแบบง่ายมากๆเลยวัสดุหลักส่วนใหญ่ก็จะมาจากของเหลือใช้นะครับภายในบ้านนะครับที่มันมีอยู่แล้วนะครับก็อย่างแรกเลยครับที่ต้องมีก็คือไม้ขีดเนาะ อย่างที่2ก็คือ ท่อหดนะครับอันที่3เลยก็ ไม้เสียบลูกชิ้นนะฮะ เทียนวันเกิดเทปพันสายไฟแล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับสุดท้ายเลยก็คือเชือกป่านครับผมโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราเลือกใช้ท่อหดนะครับตัวที่เป็นเบอร์ใหญ่สุดในกล่องนะครับ จากนั้นก็พันเทปพันสายไฟเข้าไปนะครับ สักรอบสองรอบก็ได้นะครับผม โอเคนะครับเวอร์ชันแรกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเวอร์ชันต่อไปกันบ้างนะครับทำเหมือนตัวแรกเลยนะครับ ไม้ขีดสัก2ก้าน แต่ตัวนี้เราไม่ต้องใช้เทปพันสายไฟนะครับเราจะใช้เป็นเชือกลำปอแทนครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นท่อฉนวนเบอร์เล็กนะครับไม่ต้องใส่ไส้เทียนก็ได้นะครับใส่ไม้ขีดเข้าไป3ก้านนะครับบวกไม้ลูกชิ้นเข้าไปก้านหนึ่งครับผมตัวนี้ก็จะติดดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่จะไม่ได้นานเท่าพวกนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาทดสอบกันเลยนะฮะ แล้วก็มาจับเวลาดูกันนะครับว่าไม้ขีดไฟที่เรา modify นี้ขึ้นมานะครับมันจะจุดติดได้นานเท่าไหร่นะครับผม ครับก็ผมจะวัดเอาแค่ถึงตรงข้อที่เราพันไว้นะครับตัวนี้นะครับได้อยู่ที่7นาทีนะจริงๆมันก็เกินไปอีกเพราะว่ามันยังเหลือข้ออยู่นิดหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบอีกตัวหนึ่งกันเลยดีกว่าครับผม เอาครับก็ตัวนี้จะได้อยู่ที่ประมาณ6นาทีกว่าๆนะครับตีเป็น6นาทีครึ่งกันแล้วกันนะครับครับก็สรุปปิดคลิปเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าไม้ขีดที่เรา modify ขึ้นมารุ่นนี้นะครับ นะ มันจะเป็นรุ่นที่ไม่ได้กันน้ำนะครับเป็นแบบง่ายเลยคือเพื่อนๆมีอุปกรณ์ตามที่ว่านะครับส่วนใหญ่เป็นวัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นนะครับสามารถทำใช้ได้เลยนะครับเวลาออกแคมป์นะครับแต่ไม่กันน้ำนะครับครับซึ่งต่อให้เราทำให้ตัวเจ้าไม้ขีดเนี่ยมันกันน้ำนะครับแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย ตรงที่ขีดตรงนี้นะครับที่เป็นฟอสฟอรัสแดงนะครับตรงนี้มันก็ไม่ได้กันน้ำอยู่ดีครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆ modify ไม้ขีดแบบนี้ขึ้นมานะครับก็เก็บไว้ให้ดีเก็บไว้ในกระเป๋ากันน้ำหรือว่าจะใส่ถุงพลาสติกห่อไว้ก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับทดสอบให้ดูแล้วนะครับประสิทธิภาพของมันผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเวลาที่ไปแคมป์นะใช้เวลาก่อไฟไม่เกิน1นาทีอยู่แล้วนะครับต้องติดนะครับถ้าเรามีการจัดการที่ดีนะครับลำดับขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับไม่เกิน1นาทีติดแน่นอนแล้วไม้ขีดตัวนี้เนี่ยให้เวลาเกิน5นาทีเพราะฉะนั้นยังไงก็ติดครับผมแต่ถ้าจะเอาสะดวกจริงๆนะครับก็แอลกอฮอล์ก้อนนะครับ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่ EP ต่อไปนะฮะสวัสดีครับ ลองตัวเล็กดูบ้าง